สวัสดีครับพี่โจโนะครับจากจุฬาติวเตอร์นะครับพี่เป็นติวเตอร์ที่สอนแซดนะครับวันนี้พี่จะมาตอบคำถามต่างๆที่เกี่ยวกับแซดดิจิทัลซึ่งเป็นคำถามที่น้องๆหลายคนเนี่ยอยากรู้แล้วก็ถามกันเข้ามาครับครับสำหรับคะแนน s อสนะครับสามารถยื่นเข้าหลักสูตรนานาชาติได้ทุกมหาวิทยาลัยเลยครับผม สำหรับน้องๆที่สนใจจะเรียนวิชาเซตนะครับสามารถติดต่อมาได้ทางสิ่ลาติเตอร์นะครับโดยที่รูปแบบการเรียนของเราเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสรูปแบบด้วยกันนะครับแบบแรกนะครับจะเป็นการเรียนสดกับอาจารย์ที่ห้องเรียนนะครับซึ่งห้องเรียนของเราเนี่ยจะไม่เกิน10ท่านครับแล้วก็น้องๆนี่ต้องเรียนทั้งภาษาอาาังกฤษและพณิตศาสตร์เลยนะครับแล้วก็รูปแบบที่2นะครับจะเป็นการเรียนสดตัวต่อตัวกับอาจารย์ในห้องเรียนนะครับซึ่งในรูปแบบนี้นะครับน้องๆจะสามารถที่จะเลือกวันเวลาที่สะดวกของตัวเองได้เลยนะครับแล้วก็รูปแบบสุดท้ายนะคครรรัับบบบจะเปป็นูแวดีโอ สำหรับน้องๆที่สนใจนะครับสามารถติดต่อมาได้ทางจุฬาติเตอร์นะครับที่แอดเขียว add, จ u l าติเตอร์ครับแล้วพบกันที่จุฬาติเตอร์นะครับขอบคุณมากครับ